สวัสดีครับ EAK PRADUBYONT and Sound ครับ วันนี้มาเสนอตัวจอครับสำหรับรุ่น W212 นะครับ ตัวนี้เป็นสเปค RAM 8 128 GB นะครับของ DCAR นะครับ เป็นจอตรงรุ่นนะครับ ตัว BENZ ครับเรามาลองดูครับว่าตัวนี้ทำอะไรกันได้บ้างนะครับ ครับอันนี้หน้าจอหลักนะครับ ก่อนอื่นเลยเราสามารถกลับไปที่หน้าจอเดิมของรถได้นะครับ เราสามารถมา control ผ่านตัว iDrive ตัวนี้ได้นะครับนะครับหมุนไปนะครับ เปลี่ยนได้นะครับ มุมมองหมุนได้เลยนะครับ เสร็จเราต้องการ back กลับเราก็แตะเข้าไปที่ตัวนี้นะครับ ครับ แอปพลิเคชันที่ support ครับเยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึงรองรับตัว Apple CarPlay ด้วยนะครับ กับ Android Auto นะครับ ใน YouTube ครับ เร็วมากครับ เสียงดีด้วยนะครับ control พวงมาลัยใช้ได้เป็นปกติเลยนะครับ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับ ตัว แอปพลิเคชันพิเศษนะครับ ก็คือตัว ดูทีวีฟรีครับ หรือดิจิตอลทีวีครับ
น้องมายุแล้วหน่วยงานต่างๆมาเยอะเขาก็มา
ตัวนี้สามารถสองไปก่อนนะครับ
ดีไอก็มา
นี่ครับ
ปปก็มาอะไรก็มา แต่ว่าเราก็ให้เห็น
รวดเร็วด้วยนะครับในการเปลี่ยนช่องครับรวดเร็วทันใจมากครับ เป็นลิขสิทธิ์พิเศษของ DCAR นะครับที่ใส่มาให้เรานะครับตัวนี้
เป็นติ่งคนอื่นนะ แต่บังเอิญก็เจอเขาแล้วเนาะแต่ดันไปเจอกัน ก็ได้ยินประโยคนึงเข้าหูรู้สึกว่าจุกอกนะ
สนใจติดต่อEAK PRADUBYONT and Sound ได้เลยนะครับตัวนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ